สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าเด้อพี่น้อง พี่บ่าวเพ็ชรอยู่ทางนี้นะ <laughs> มื้อนี้ได้ทีมงานมาเยอะแยะครับทีมงานคุณภาพเด้อพี่น้องนะครับเนาะอาจสิบ่ได้เห็นออกช่องบ่าวเพชร
บ่เคยเห็นบ่มีช่องจักเทื่อนะครับนี่ครั้งแรกครับครั้งแรก
เอา ผู้แรกครับ
แนะนำตัว
ครั้งแรกสวัสดีครับผมเชฟเกียรติ Channel ครับผมสวัสดีครับ
คนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผม BambooKitchenChannel ครับ
<laughs> แล้วก็
สวัสดีครับผมครัวหน้าบ้านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครัวหน้าบ้าน
พ่อปัญญาพร้อม
มื้อนี้ทีมงานอยู่นำกันนะพี่น้อง แล้วก็สิให้พอดีอยากให้ทีมงานนี่มีช่องนำกันนะครับ เตรียมไว้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เลือกเบิ่งอะนะได้เลือกเบิ่งว่า ให้มีความสุขนำกันเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้คือนิ่งบ่ใช่ในก้อนเข้ากล้องคือก้อน
อาหารการกิน
ครั้งแรกครั้งแรก
เข้ากล้องก็จังเว้าหลายอยู่เนาะ
อาหารการกินครับ
เอ้า
ต้องเชียร์เรื่องอาหารการกินอีสาน
มื้อนี้เปิดตัวทั้งสามช่องย
ทั้งสามครับทั้งสามั
ครับ
งบ่ทันได้มีคลิปมีหยังเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเปิดช่อง
คุณเคย
เปิดช่องครั้งแรก
ให้ ครั้งแรก
ครับ
มื้อนี้บ่าวเพ็ชรต้อนรับกับทีมงานโดยใช้
เมนูยังครับ
เมนู
ให้บ่าวเพ็ชร
พี่น้อง
ปลา
เสนอเมนูมื้อนี้
บักไงยาวพร้อม
<laughs> เมนูนี่ติ
ตัวเดียวอันเดียวเด้อพี่น้องต้มแล้วเปื่อยแล้วนะครับเนาะทีมงานนี่เป็นทีมงานมักตัวเดียวอันเดียวนะครับ กินอันใดก็เสริมมันนั่นน่ะพี่น้องอ่ะ
เฮ้ย
ให้เชฟเกียรติเป็นคนหั่นมื้อนี้
ครับปาดโธ่
แล้วก็เฮาสิมีแจ่ว
แจ่วส้มแม่นบ่ครับ
ส้ม
โอ
แจ่ว้ส้มสุดยอดแล้วกันมื้อนี้เอ้า
มีผักแก้มน้ำบ่ครับบ่าวเพ็ชร
มีผักมี <laughs> มะแกง เข้ากันบ่นี่
เขามานะ
เอา
กับข้าวเราเยอะแยะ
เชฟเกียรติอันนี้หำด้วยนี่หำ
ทำก็กินได้กินได้อ่ะ
อยู่นะเอาให้เชฟเกียรติให้
เดี๋ยวนะจะหั่นได้ไหม
เชฟเกียรติ
เชฟเกียรติหั่น
หั่นก่อนอันดับแรกอันนี้นี่เราเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาก่อนบ่
กินอะไรกับมาลุงอันนั้นบ่าวเพ็ชรว่า
เอาลงนั้นเราต้องกินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อน
กินอะไรลงกันนั่น อ่อนซ่อนแต่อันนี้นะพี่น้อง
อ่อนซอสแต่เดียวนะ
ยาวเรื่องไงเนาะพี่น้องโอ้อยากได้ดิ
ดูด่ะเห็นปะ
กินอันไหนบำรุงอันนั้น
นี่นะ
เอาสิบ่ได้กินอันนี้หลายๆบ่
กินอันนี้เราได้ลายนะอันนี้เราโชว์ก่อนโชว์ก่อนเฮ้ยเอาไว้อย่างสิพูดอ่ะครับโธ่
เออ โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว
กินแล้วกินให้มันยาวเด้อบ่อันบ่าวเพ็ชร
โอ้ได้
หั่นให้มันยาวกินเนาะบำรุงอันนั้นเนาะ
เอาพอใจสิ่งที่ตนมีล่ะ
อันนี้นี่คืออาจจะเป็นแบบมันจะมีติดเนื้อนิดนึงเนาะวันนี้เลยแซ่บ
อันนี้เป็นกก้
โอ
เป็นกก
เป็นกกเลยแซ่บอยู่
ต้องหั่นเป็นแบบ
คันเฮาเทียบแบบ
อืม
เห็นปะ
คันเฮาเว้าแบบ
โอ้เป็นแซ่บ
เราต้องหั่นแบบ
แบบสุภาพนี่เขาเรียกว่ากกอังองคชาต
น้ำลายไหล องชาติ
องคชาต
ของวัว
เนื้องามเลยพุ่นอ่ะอ๋อติดตัวพุ่นอ่ะ
เดี๋ยวมีสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปยามครัวแบมโบอะไรนะแบมโบ Kitchen Channel
Bamboo Kitchen Channel ครับ
สิไปเด้อพี่น้องยังบ่ทันมีคลิปจักคลิปดอกแต่ว่าหากสิไปอยู่
กินข้าวข้างนาข้างไร่นาข้างสวนป่าไผ่เลยครับ ของแท้เลย
ป่าไผ่แบมโบนี่ก็คือไผ่เนาะ
เดี๋ยวสิ ไผ่ครับ Kitchen ก็คือครัว Channel นะครับ
แล้วก็สิไปยามครัวหน้าบ้านของบ่าวจ้อนบางเฉียบอยู่บ่าวจ้อนนี่ออกคลิปกับบ่าวเพ็ชรอยู่เด้อไอ้เป็นคลิปไอ้
ครับ บ่าว บันจ้ะ
ลาบเป็ดบ่มื้อนี้
เลือดแปลง
ลาบเป็ด
เลือดแปลง
เลือดแปลงเลือดแปลง
แปลงครับ
ของไอ้ครัวแบมโบเนาะ
ครับผม
ครัวแบมโบเอาเป็ดมาบริจาค
เหมือนนะ อ่ะ
กับ
ซอยแล้วครับลองชิมดูก่อนนะ
เชฟเกียรตินี่เชฟเกียรตินี่ออกคลิปแล้วเป็นวิดีโอสั้น
น้ำลายไหลแล้ว
ครับ
ซอยแล้วครับซอยแล้ว
เอา
ซอยแบบเฉียง
เลยเอาเลยเอาเลย เอาลองดู
แซ่บแซ่บแซ่บ
ๆครับท่านสทครับผม
ลอง
ครับ
ท่านเพชรพร้อมอ่ะ
อ่ะขออนุญาตนะพ่อแม่พี่น้องนะ
ซอยแบบเฉียงๆครับ
ซอยแบบเฉียงๆ
ป๊า ด
ถูก
แซ่บเด้อ
บ่าวเพ็ชรเป็นจัดให้มื้อนี้
เอาจัดกิน
เห็นบ่
อ่อนซ่อนแต่อันนี้
มันซ้อนนี่
พี่น้อง
โอ
เบิ่ง้
ครัวหน้าบ้านกินเป็นตาแซ่บ
เห็นได้
คนหันลองดูคนหันน่ะคนหันลองก่อน
คนหั่นเดี๋ยวคนหั่นต้องหั่นให้มัน
อย่าเฝ้าหั่นหลายมันสิล่า
หั่นให้งามๆก่อนเรียงก่อนครับ
โอ้นี่แม่อยากได้นี่ไหม
เพิ่นอยากได้อันนั้นเพิ่นอยากได้คือดื้อเพิ่น
อันนี้บ่ อันนี้ไว้ก่อนอันนี้เนาะ
เอาจัก
เอายาวๆยาวๆบ่
เอายาวๆเลยบ่
เอานี่
เอายาว
ซ้ำนี่
ยาวๆยาวๆ
นี่นะ
เอางามๆงามๆเนาะเอาเฉียงๆงามๆมันบ่
งาม
กินได้กินนั้นบ่ต้องเสียงสั้น
เอาบ่ต้องเฉียงเลย สั้นๆเลย
เอาเฉียงมา
ๆกินอันไหนก็เพิ่มอันนั้นล่ะเพิ่นว่า
นี่
<laughs> อ๊าด
อ๋อ
เบิ่งดูเบิ่งบ่าวกินบ่าวเพ็ชรกินดู
เออ มาเผ็ดกินแล้วครับอะไรชิมแล้วครับ
นะพี่น้อง
น้ำลายไหล
เพิ่นว่ากินอะไรเสือมันนั่นติโอ
ท่าน้
หั่นเล็กๆเชฟเกียรติ
เอาหั่นซะนะ
เอา
หั่นใหญ่ๆ
เดี๋ยวอันนี้ไง
แซ่บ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 อ๋อ
เอา
แซ่บหลาย
ป้า
พี่ชัย
เอาแม่ท่าน
ท่านสท
ท่านจะชอบไหม
ครับครับ
เพิ่นน่ะ
อืม
ท่านสทอ๋อหั่นให้เราดิ
กินอะไรเพิ่มอันนั้นมาดิ
พี่น้องว่ากินอะไรเสริมมันนั่นเด้สันเด้
เอา ลองมาเก็บบาท
ท่านจะชอบด้วย
ครับ
อ๋อ
<laughs> เอามา
ผู้ใดน้อยๆกินหลายๆเด้อ
<laughs> กินอะไรเสริมมานั่นมันบ่ครับบ่าวเพ็ชร
เสริมมันนั่น
กินอะไรเสียมันนั่น
แซ่บครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้ได้แซ่บเลยครับแซ่บคักแซ่บแน่
น้ำจิ้มเห็นไหม
พูดอ่ะ
น้ำจิ้มเพิ่นนี่บ่
แดง
น้ำจิ้มก็
ธรรมดาเลย
จึงคืง
แซ่บอันนี้ก็แซ่บ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
น้ำจิ้มบ่าวเพ็ชรนะ
เดี๋ยวผมเสียงก่อนมีดอ่ะอันนี้ผมกับพี่ดิ
เน้นไปผงชูรสเด้อใส่หลายแซ่บหลาย
แจ่วส้มใส่หลายแซ่บหลายพูดอ่ะ
เฮ็ดขายบ่บ่าวเพ็ชรเฮ็ดขายบ่ครับเนี่ย
บ่
น้ำจิ้มเนี่ยบ่ครับ
โอ้น้ำจิ้ม
ป๊า
เฮ็ดให้พี่น้องกินซื่อๆ
ด
โอ้คักเลยอ่ะ
บ่เฮ็ดขายดอกว่าโถ่
ตัวนี้ตัวเดียวเดียวกินแล้วนอนความนาบ่ได้
อื้อหื
กินหลาย
อ
รู้สึกว่าแต่
อืม
เรียกเลยก่อนครับเนี่ยเล่นมักกันก่อน มักแข้ง
ครับ
มะเขือพวงภาษาภาคกลาง
ภาษาไทยมะเขือพวงป่ะ
มะเขือพวง
หรือมะแขวง
แซ่บครับพ่อแม่พี่น้องเลย
อันนี้นะ อันนี้เป็นมะแว้งเนี่ย
มะแบง
พี่น้องว่ามะแว้ง
มะแบง
มาแกล้งผมมันเฮา
ครับ มะแว้ง
อ๋อ เออ ขอท่า
พี่น้อง ก่อนเข้าคลิปเนี่ย เต็มสตินมาเด้อ จังไหนกันอย่าถือซาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ
แซ่บเลยอ่ะ
ครับ เป็นที่กันเบิดละ
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
มื้อนี้ก็ทีมงานมันเยี่ยมมายามมาเพชร
แซ่บเลยแซ่บเลย
แซ่บหลาย อืม
เอามีเขาเด้เอาเขาบ่ เตโช
มันจะเยี่ยมจริง
ลูก เตโชไปเอาข้าวหน่อย อยู่ในครัวเด้อ
อ่ะบ่าวเพ็ชร
โอ้ยบ่าวเพ็ชรอ่ะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้คักเลยอ่ะ พูดน่ะ
มึงมือ
โอ้ไอ้นี่หำเอา
มาให้ผมหั่น
หันหำนะ
หั่นแบบใหญ่
อันใหญ่บ่
อืม
อัน
เอาแบบใหญ่หรือแบบน้อย
ใหญ่บ่เพ็ชรกินด้วย
หันซีเลย
หั่นซี่บ่
หันซี่
หันซี
1 2 3
เอาสี่เอาสามก็ได้
หันซี
สอง
เอาละท่านจะท่อเอาน้ำเด้อคว้าแบบบูเด้อ แบมบูคิทเช่นชาแนลโอ้ขึ้นรอยากเดี๋ยวพวกซื้อซองมันก็ได้
สาม สี่เอาสี่แล้วเด้อ
Bamboo Kitchen Channel
เอาดิสี่หั่นสี่
ว่าไม่ไป
หั่นสี่แล้วครับ
เอาหำก่อนนะหำให้บ่าวเพ็ชร
ก็หำมาละ
บ่าวเพ็ชรกินก่อน
บ่าวเพ็ชรบ่าวเพ็ชรเลยครับบ่าวเพ็ชรก่อน
อันทะอันทะ
สีเหลืองๆเลย
บ่าวเพ็ชร คอสะพานก่อน
ไข่หำ
ให้หำก่อน
ก็แซ่บเลย
บ่
เปิด
เบิดเมือง
เบิ่งบ่าวเพ็ชรเรากิน
พูดนะ เอาต่อไปให้ท่านสทก่อนมาเลยครับเนี่ย ไอ้ตอนที่สอง
เอาไอ้พ่อครัวกันพ่อครัว
พ่อครัวนี่พ่อครัวกินอันนี้ก็ได้พ่อครัวนี่เห็นบ่เนี่ย พ่อครัวนี่เห็นบ่ครับเนี่ย
จำไม่
อันนี้หำสุดว่าซั่นว่า
อย่ากินหลายเด้อมันสิเป็นหำโป่ง แห้งหมด
เอาเลยบ่เนี่ยนี่ครับคือ อันนี้คือหำงัวเนาะครับเนาะ
หมูต้มสุกแล้ว
ต้มสุกแล้วเปื่อยๆ
เอาให้ กว่าหน้าบ้านกว่าหน้าบ้านลองเบิ่ง
คนละบ้านเนาะ
ข้อบ้านครับ
เอาไข่หำไข่หำ
ไข่หำ
เอาไม่ไง
ตอนนั้นบ่าวเพ็ชร
อันนี้เป็นสามคนนี่เป็นเพื่อนกันทั้งหมดเด้อพี่น้องยกเว้นท่านสรอเด้อแล้วเฒ่าแล้ว
อันนี้หมู่กันครับสามคนสามคนนี่ก็หมู่กันนะครับ หมู่สองครับหมู่อยู่หมู่สอง
โอ้โห
นะครับ
บ้านหมู่สอง
หมู่สองครับ
เอาท่านสท
ครับเอาครับผมอันเขียวมื้อนี้ส่ง
สุดท้าย
เอาเขาสิเริ่มแล้วก็เขาสิสวัสดีพร้อมกันเนาะ
ครับผม
เพราะอันนี้ข่อยตัดได้เยอะอันที่เว้ากันทั้งหมดน่ะข่อยเว้าได้ทั้งหมดนั่นล่ะ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
พี่น้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าเด้อพี่น้องพี่บ่าวเพ็ชรอยู่ข้างนี้นะ <laughs> มื้อนี้ได้ทีมงานมาเยอะแยะครับทีมงานคุณภาพเด้อพี่น้องนะครับเนาะ อาจจะบ่ได้เห็น ออกช่อง
บ่เคยเห็นบ่มีช่องจักเทื่อครับครั้งแรกครับครั้งแรก
เอา ผู้แรกครับ
แนะนำตัว
ครั้งแรก สวัสดีครับ ผมเชฟเกียรติ Channel ครับผม สวัสดีครับ
ครับ คนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผม BambooKitchenChannel ครับ
<laughs> แล้วก็
สวัสดีครับผมครัวหน้าบ้านนะครับพ่อแม่น้องครับ
ครัวหน้าบ้านนะ
ว่าปัญญาความ
มื้อนี้ทีมงานอยู่นำกันนะพี่น้องแล้วก็สิให้ พอดี อยากให้ ทีมงานนี่มีช่องนำกันนะครับ เตรียมไว้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เลือกเบิ่งอะนะได้เลือกเบิ่งว่า ให้มีความสุขนำกันเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้คือนิ่งเบิดเลยในก้อนเข้ากล้องคือก้อนเข้า
อาหารการกิน
ครั้งแรกครั้งแรก
กล้องก็จังเว้าหลายอยู่นะ
อาหารการกินครับ
เอ้า
ต้องเชียร์เรื่องอาหารการกินอีสาน
มื้อนี้เปิดตัวทั้ง3ช่อง
ทั้งสามครับทั้งสาม
ครับ
ยังบ่ทันได้มีคลิปมีหยังเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเปิดช่อง
คุณเคย
เปิดช่องครั้งแรก
ให้ ครั้งแรก
ครับ
มื้อนี้ บ่าวเพ็ชรต้อนรับกับทีมงานโดยใช้
เมนูยังครับ
เมนู
ให้บ่าวเพ็ชร
พี่น้อง
ปลา
เสนอเมนูมื้อนี้
บักไงยาวพร้อม
<laughs> เมนูหยังติ
ตัวเดียวอันเดียวเด้อพี่น้องต้มแล้วเปื่อยแล้วนะครับเนาะ ทีมงานนี่เป็นทีมงาน มักตัวเดียวอันเดียวนะครับกินอันใดก็เสริมมันนั่นน่ะพี่น้องเอ้า
เฮ้ย
ให้เชฟเกียรติเป็นคน
อืม
หั่นมื้อนี้
ปาด
แล้วก็เฮาสิมีแจ่ว
แจ่วส้มแม่นบ่ครับ
ส้ม
โอ
แจ่วส้ม
้
สุดยอดแล้วกันมื้อนี้เอ้า
มีผักแก้มน้ำบ่ครับบ่าวเพ็ชร
มีผักมี <laughs> มาแกง เข้ากันบ่นี่
เขา มานะ
เอา
กับข้าวเราเยอะแยะ
เชฟเกียรติอันนี้หำด้วยนี่หำ
ทำก็กินได้ กินได้อ่ะ
อยู่นะเอาให้เชฟเกียรติให้
เดี๋ยวนะจะหั่นอะไรไหม
เชฟเก็บ
เชฟเกียรติหั่น
หั่นก่อนอันดับแรก อันนี้นี่เรา
เอาก่อนวะ
ไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
กินอะไรกับบำรุงอันนั้นบ่าวเพ็ชรว่า
เอาลงนั้นเราต้องกินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อน
กินอะไรลงกันนั่น อ่อนซ่อนแต่นี่แหละพี่น้อง
อ่อนซอสแต่เดียวนะ
ยาวเรื่องไงเนาะพี่น้องโอ้อยากได้ดิ
พูดอ่ะเห็นปะ
กินอันไหนบำรุงอันนั้น
นี่นะ
อาสิบ่ได้กินอันนี้หลายๆบ่
กินอันนี้เราได้ลายนะอันนี้เขาไปโชว์ก่อนโชว์ก่อนเฮ้ยเอาไว้อย่างสิ พูดอ่ะ ครับโธ
อ่า
่
โอ้ยน้ำลายไหลเลย
กินแล้ว กินให้มันยาวเด้อบ่อันบ่าวเพ็ชร
โอ้ได้
หั่นให้มันยาวกินเนาะบำรุงอันนั้นน่ะ
เอาพอใจสิ่งที่ตนมีล่ะ
<laughs>
อันนี้นี่คืออาจจะเป็นแบบมันจะมีติดเนื้อนิดนึงเนาะวันนี้จะแซ่บ
อันนี้เป็นกก้เป็นกก
โอ
เป็นกกเลยแซ่บเลย
ต้องหั่นเป็น
คันถ้าเทียบแบบ
เห็นปะ
คันถ้าว่าแบบ
โอ้
เราต้องหั่นแบบ
แบบสุภาพนี่เขาเรียกว่ากกอัง
น้ำลายไหล
องคชาต
องคชาต
ธรรมชาติ
ของวัว
เนื้องามเลยพุ่นอ่ะอ๋อติดตัวพุ่นอ่ะ
เดี๋ยว มีสคริปต์หนึ่งเดี๋ยวสิพาไป ยาม ครัว แบมโบอะไรนะแบมโบคิทเช่น
Bamboo Kitchen Channel ครับ
ชาแนล สิไปเด้อพี่น้องยังบ่ทันมีคลิปจักคลิปดอกแต่ว่าหากสิไปอยู่
กินข้าวข้างหน้าข้างไร่นาข้างสวนป่าไผ่เลยครับของแท้เลย
ปลาไผ่แบมโบนี่ก็คือไผ่เนาะ
เดี๋ยวที่ ไผ่ครับ Kitchen ก็คือครัว Channel นะครับ
แล้วก็สิไปยามครัวหน้าบ้าน
ครับ
ของบ่าวจ้อนบางเฉียบอยู่บ่าวจ้อนนี่ออกคลิปกับบ่าวเพ็ชรอยู่เด้อไอ้เป็นคลิปไอ้
บ่าวมันจะ
ลาบเป็ดบ่
เลือดแปลง
เลือดแปลง
ของไอ้ครัวแบมบูเนาะ
ครับผม
ครัวแบมบูเอาเป็ดมาบริจาค
ซอยแล้วครับ ลองชิมดูก่อนนะ
กับเชฟเกียรตินี่ เชฟเกียรตินี่ออกคลิปแล้ว
ได้แล้ว
วิดีโอสั้น
ครับ
ซอยแล้วครับ ซอยแล้ว
เอา
ซอยแบบเฉียง
เอาเลย เอาเลยเอาลองดู
แซ่บๆ
ครับ ท่าน สท. ครับผม
ครับ
ท่านเพชรพร้อม อ่ะ
ขออนุญาต
ซอยแบบเฉียงๆ
พ่อแม่พี่น้องนะ
ซอยแบบเฉียง
ครับ
ป๊าด
แซ่บเด้อ
บ่าวเพ็ชรเพิ่นจัดให้
จะกิน
อ่อนซ้อนแต่อันนี้
อ่อนซ้อนนี่
พี่น้อง
โอ้ ครัวหน้าบ้านกินมันจะแซ่บ
เด้
คนหั่นลองดู คนหั่นน่ะ
คนหั่น เดี๋ยวคนหั่นต้องหั่น
อย่าฟ้าวหั่นหลายมันสิล้า
หั่นให้งามๆก่อน เตรียมก่อนครับ
โอ้ นี่แม่อยากได้นี่ไหม
เพิ่นอยากได้อันนั้น เพิ่นอยากได้คือดื้อเพิ่น
อันนี้ไว้ก่อน อันนี้เนาะ
เอาจัก
เอายาวๆ ยาวๆ
เอายาวๆเลยบ่
อันนี้ อันนี้ อันนี้
ยาวๆ ยาว
อ๋อ งามๆ งามๆเนาะ เอาเฉียงๆงามๆมันบ่
กินได้
เอา
กินนั้น
บ่ต้องเฉียงเลย
สั้นๆ
สั้นๆเลย
กินอันไหนก็เพิ่มอันนั้นล่ะเพิ่นว่า
นี่
อ๋อ เบิ่งดู เบิ่งบ่าวกิน บ่าวเพ็ชรกินดู
บ่าวเพ็ชรกินแล้วครับอันนี้ ชิมแล้วครับ
พี่น้อง
น้ำลายไหล
เพิ่นว่ากินได้เสือมันนั่นติ โอ้
หั่น หั่นเล็กๆ
หั่นซะนะ
เชฟเกียรติหั่นใหญ่ๆ
เด้อ อันนี้ใหญ่
แซ่บๆ แซ่บ
เอ้า
แซ่บหลาย
พี่ชัย
เอาแม่ท่าน
ท่าน สท.
ท่าน สท. ไหม
ครับ ครับ
เพิ่นน่ะ ท่าน สท. อ๋อ หั่นให้เราดิ
กินอะไรเพิ่มอันนั้นมาดิ
พี่น้องว่า กินอะไรเสริมอันนั้นเด้ซั่นเด้
เอาลองมาเก็บบาท
ท่าน สท. เอาด้วย
ครับ เอามา
ผู้ใดน้อยๆกินหลายๆเด้อ
กินอะไรเสริมอันนั้นมันบ่ครับ
เสริมอันนั้น
กินอะไรเสริมอันนั้น
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
โอ้ ได้แซ่บเลยครับ แซ่บคักแซ่บเลย
น้ำจิ้มเห็นไหม
พูดอะ
น้ำจิ้มเพิ่น
น้ำจิ้มก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เดี๋ยวผมเสียงก่อนมีดอ่ะ อันนี้ผมกับพี่ดิ
เน้นไปผงชูรสเด้อ ใส่หลายแซ่บหลาย
แจ่วส้มใส่หลายแซ่บหลาย พูดอ่ะ
เฮ็ดขายบ่ บ่าวเพ็ชร เฮ็ดขายบ่ครับเนี่ย
บ่
น้ำจิ้มเนี่ยบ่ครับ
โอ้ น้ำจิ้ม เฮ็ดให้พี่น้องกินซื่อ
โอ้ คักเลยอ่ะ
เฮ็ดขาย
ตัวนี้ตัวเดียว เดี๋ยวกินแล้วนอนคว่ำหน้าบ่ได้
กินหลาย รู้สึกว่าแต่ เรียกเลยก่อนครับเนี่ย เล่นมักกันก่อน มักแข้ง
แข้ง
มะเขือพวง
ภาษาไทยมะเขือพวงป่ะ
มะเขือพวง
มะแข้ง
แซ่บครับพ่อแม่พี่น้องเลย
อันนี้นะ อันนี้เป็นมะแว้งเนี่ย พี่น้องว่ามะแว้ง
มะแว้ง
มะแข้งขมมันเฮา
ครับ มะแว้ง
อ๋อ โอ้ย ขอท่า
พี่น้อง ก่อนเข้าคลิปเนี่ย เต็มสตินบ่เด้อจังไดก็อย่าถือสาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ
แซ่บเลยอ่ะ
ครับ ได้ที่กันเบิดแล้วล่ะ
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
มื้อนี้ก็ทีมงานมันเยี่ยมมาอย่างมาเพชร
แซ่บเลยแซ่บเลย
แซ่บหลาย อืม
เอามีเขาเด้เอาเขาบ่ เจโช
มันจะเยี่ยมจริง
ลูก เจโชไปเอาข้าวหน่อย อยู่ในครัวเด้อ
อ่ะบ่าวเพ็ชร
โอ้ยบ่าวเพ็ชรอ่ะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้คักเลยอ่ะ พูดน่ะ
มึงว่า
โอ้ไอ้นี่หำเอา
มาเดี๋ยวผมหั่น
หันหำนะ
หั่นแบบใหญ่ๆ
อันใหญ่บ่
อืม
อันเอาก้อนใหญ่บ่เพชรกินด้วย
เอาแบบใหญ่หรือแบบน้อย
หารสี่เลย
หั่นซี่บ่
หารสี่
หารสี่
หนึ่งสองสาม
เอาสี่เอาสามก็ได้
หารสี่
สอง
เอาละท่านสะท้อเอาน้ำเด้อคว้าแบบบูเด้อ แบมบูคิทเช่นชาแนลโอ้ขึ้นนอนยากเดี๋ยวพวกซื้อซองมันก็ได้
สาม สี่เอาสี่แล้วเด้อ
Bamboo Kitchen Channel
เอาดิสี่หั่นสี่
ขั้วไม่ไผ่
หั่นสี่แล้วครับ
เอาหำก่อนนะหำให้บ่าวเพชร
ก็หำมาละ
บ่าวเพ็ชรกินก่อน
บ่าวเพ็ชรบ่าวเพ็ชรเลยครับบ่าวเพ็ชรก่อน
เบิ่งหำ
อันทะ
บ่าวเพ็ชร
สีเหลืองๆนี่เนาะ
คอสะพานก่อน
ไข่หำ
ไปหำก่อน
ไอ้หำมา
<laughs>
ร้านจะชอบเลย
หมอ
เพิ่งบ่าวเพ็ชรเรากิน
เบิดเมือง พูดนะ เอาต่อไปให้ท่านสทก่อนมาเลยครับเนี่ย ไอ้ตอนที่สอง
เอาไอ้พ่อครัวกันพ่อครัว
น้อง พ่อครัวนี่พ่อครัวกินอันนี้ก็ได้พ่อครัวนี่เห็นบ่เนี่ย พ่อครัวนี่เห็นบ่ครับเนี่ย
จำไหมไง
อันนี้หำสุดว่าซั่นว่า
อย่ากินหลายเด้อมันสิเป็นหำโป่ง <laughs> ให้หมด
<laughs> เอาเลยบ่นะนี่ครับคืออันนี้คือหำงัวเนาะครับเนาะ
หมูต้มสุกแล้วต้มสุกแล้ว
โอ้แซ่บคักต้มสุกแล้วเปื่อยๆ
เอาให้
อืม
ครัวหน้าบ้านครัวหน้าบ้านเราเบิ่ง
ควนละบ้านเนาะ
ครัวหน้าบ้านครับ
เอาหำเนาะ
เอาไข่หำไข่หำ
ใครหำ
เอาไม่ไง
ป๊าดตอนนั้นบ่าวเพ็ชร
อืม
อันนี้เป็น สามคนนี่เป็นเพื่อนกันทั้งหมดนะพี่น้องยกเว้นท่านสรอเด้อแล้วเฒ่าแล้ว
ครับ อันนี้หมู่กันครับสามคนสามคนนี่ก็หมู่กันนะครับ
เบิ่งนะ
หมู่สองครับหมู่อยู่หมู่สอง
มือสอง
โอ้
เบิ่งนะครับ
บ้านหมู่สอง
โอ้คักเลยดิ
หมู่สองครับ
เอา เอาสพ่อ
สิเบิดแล้วอีกน้อยนึง เอาไว้กินอีหลีอันนี้นะว่าหันกินโชว์เด้อพี่น้องนะ อันนี้กินอีหลีเป็นของกับแก้มเนาะ
โอ้แซ่บ
อ๋อคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเราชมจนจบคลิปเด้อนะครับเนาะแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับติดตามให้กำลังแรงใจนะครับเนาะ ช่อง
เชฟเกียรติ Channel ครับผม
เชฟเกียรติ Channel เด้อพี่น้องแล้วก็
ครัวเชฟเกียรติ Channel
ผม Bamboo Kitchen Channel ครับผม
Bamboo Kitchen Channel เป็นภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องนะ
Bamboo แต่บ้านเฮาคือเอิ้นครัวไม้ปลาไผ่อะล่ะ
ป่าไผ่
ขออภัย
ครัวไม้ไผ่ครับผม
นะครับเนาะ แล้วก็
ครับครัวหน้าบ้านนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครัวหน้าบ้าน
ควันบ้าน
บ่าวปัญญาครัวหน้าบ้าน
ครับผมนะฝากพี่น้องฝาก FC ของบ่าวเพ็ชรนะครับช่วยให้กำลังใจกับทีมงานบ่าวเพ็ชรในเด้อนะครับเนาะอยู่น้ำกันฮักกันนะครับออกคลิปบ่าวเพ็ชรประจำมันละแต่ว่ามื้อนี้ได้โอกาสอันดีที่เปิดช่องอีกช่องนึงนะครับให้ทางเลือกพี่น้องได้เบิ่งเนาะ
เปิดครับเปิดตัว ครับผม
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับที่พี่น้องให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรเสมอมานะครับเนาะ
มื้อหน้าก็สิได้เชิญบ่าวเพ็ชรไปครัวแบมบูคือกัน
คลิป ครับผมครับยินดีครับยินดียินดี
นะครับ ครับผม ไปเบิ่งมื้อ
<laughs> บ่ เบ้นบ่ไปก็สิ ก็สิไปคือเอานะพี่น้องเนาะ
ก็สิไปครับผม
<laughs> บรรยากาศธรรมชาติอีกฝั่งหนึ่ง
แม่นครับไปเยี่ยมมาแล้วไปเยี่ยมมาแล้วล่ะนะครับเนาะเอานะครับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรและก็ทีมงานขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง
ครับ ครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับส
ับ
ับ
วัสดีครับครับพี่น้อง